ก็ปัญหาสุขภาพที่เจอที่ตัวเองประสบเลยนะคะ ก็จะมีความเครียดสะสม จากงานจากเรื่องครอบครัวปัญหาสารพัดอย่างที่ลุมเราเข้ามา ตอนนี้เนี่ยพอเราได้ยินคำว่า CBD เราก็เลยศึกษาหลายยี่ห้อจนเรามาเจอยี่ห้อนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ CBD ที่อาจารย์ออส เป็นผู้ผลิตนะคะ ก็เลยสั่งมานะ พอเหยาะแล้วปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ได้รับก็คือความเครียดที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกับ สมองแบบไบรท์เนื่องจากว่าอะไรอะเนื่องจากว่าเวลาที่เรานอนหลับเนี่ย เราไม่สะดุ้งอีก เรานอนหลับดี เรานอนหลับลึก เราไม่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับอีก ของอาจารย์ออสหนึ่งราคาย่อมเยาวกว่าสองปลอดภัยกว่า ใช้แล้วหลับลึก แล้วเราไม่มีปัญหาเรื่องนอนสะดุ้งอีกเลย การนอนหลับไม่มีคุณภาพก็คือหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่สนิท แนะนำให้ใช้ CBD นี่ไม่ใช่หน้าม้านะคะ แต่เป็นผู้ใช้จริงที่อยากจะแนะนำค่ะ